ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมมาเล่นในเกมหนึ่งร้อยวิธีตายนะฮะ วิธีตายวิธีตายยังไงวะ นี่ผมก็เพิ่งโหลดมานะฮะ โหลดมาก็ไม่ต้องรีรอนะฮะ ก็ เพลย์ไปเลยนะครับผม โอเคฮะ let's go อะไรวะเนี่ยต่อไฟ อีอีไฟอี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  ลัดลัดลัด อีดูดูดู วโลกิตแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เออ หนึ่งแปดสาม วีเค้กด้วย โกรธโกรธโกรธฮะเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บยังไงวะเนี่ยเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยอ้าว เดท ยังไงวะยังไงวะ หนึ่ง หก ว้า อึจึ๊บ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  อึจึ๊บ เฮ้ยเดินแบบสบายโล่งๆ แวบ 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 เอ่อแก้วด้านขวาครับผม ชื่นเฮ้ยตาย อ่ะโดนอีกแล้วกู เอาไปเอาไปฮะ หนึ่งครับสองครับสามครับสี่ครับอย่าให้หล่นครับอย่าให้หล่นอย่าให้หล่นครับมาแล้วครับมาแล้ว เฮ้อเสาติดตรึม ไงวะเนี่ย ทำไงเอ่ยอ๋อให้หลบครูใช่ไหม โอเคฮะ วิ่งมาราธอนเลย ไงวะเนี่ยปิดน้ำเหรอปิดน้ำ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 โอ้ยรอด ป้าบอกเงอะ เก้าเก้า หกหนึ่งเจ็ด เฮ้ยรอดเป็ดน้อย ฮึบ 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 อ่ะตรงกลางแน่นอนนะผมนี่เลย เออสดชื่น เอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บนั่นแหละ เออได้แล้ว ไหนเอ่ย เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ อ่ะ Headshot. Headshot เอาใหม่เอาใหม่เอาใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไปใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าอือเออเฮ้ย ต่อสายต่อสายต่อสาย quickly เฮ้ยรอด นะเปิดซ้ายครับเปิดขวาครับเปิดซ้ายครับเฮ้ยเปิดเปิดซ้ายเปิดซ้าย ตายแล้วกู เออ ก็รอบที่สองก็ ทำได้แค่นี้มาเราต้องต่อรอบที่สามไม่งั้น มันอยู่ไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องลุยเลย จุ๊บปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำมาสุดยอด ละ อย่างที่หนึ่งครับ อันตรงกลางแน่นอนครับผมเอาเลย สดชื่น จุ๊บจุ๊บอย่าให้หล่นอย่าให้หล่น ออกซิเจนออกซิเจนเฮ้ยเฮ้ยรอดกูรอดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บถังขยะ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  เออเดินแบบโล่งๆรอด อะไรฮะยังไงต่อฮะลากเส้นครับลากเส้นเฮ้ยชุบเนียบไหมเนียบไหมเนียบไหม โดนกูอีกแล้ว เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บฮะหลบ หลบครับผมหลบครับผม หลบครับผมหนีนักโอลิมปิกทีมชาติไปแล้วขึ้นรถเมล์ บ๊ายบาย เอาละ สองสองสี่แปดแปดครับผม โอเครอดโอ้โหเค้ก เอาละหัวร้อนแล้วหัวร้อน อืดอืดอ่าได้อีกแล้วฮะ อ่ะรอบนี้เราจะไม่เฮดช็อตเดิม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เยี่ยม เปิดครับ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  โอ้ อะไรวะเนี่ย อะไรเอ่ยเขาทำไงเหรอเออ นี่ไหม ตาย ตายแล้วกู ก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้สั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากท่าน คิดยังไงกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิป ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคแล้วค่อยเจอกันจ้ะ บ๊ายบาย